สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้ามาชมการขุดบ่อสี่เหลี่ยมของทีมงานเรานะครับ จะออกมาสวยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อแล้วนะครับ ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ บ่อลูกนี้นะครับ ขนาดนะครับ กว้าง 20 เมตรนะครับ ยาว 40 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ ราคาในการขุดนะครับ 120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ นี่ได้บ่อขนาดลูกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สวยๆงามนะครับ อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับนะขุดเสร็จแล้วก็มีการตกแต่งขอบนะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับนะส่วนบ่อก็เป็นตะพักเรียบร้อยสวยงามนะครับถ้ามันเป็นตะพักชั้นเดียว เวลาตกลงไปเดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้นะครับนะเวลาตกน้ำน้ำเต็มบ่อช่วยในเรื่องนี้อีกเยอะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ที่จะให้เราทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ รับใช้นะครับ ก็โทรเบอร์โทรศัพท์ครับ 0811495654 นะครับ หรือพิมพ์คำว่าเพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ เข้าไปพูดคุยกันที่เพจได้เลยนะครับเรายินดีให้ครับปรึกษาครับโอ้โหดูแบบสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับนะเก็บความสวยงามเรียบร้อยนะครับ ขอบ อันนี้ขอบด้านในนะครับ มาดูด้านนอกนะครับ ด้านนอกเราก็เก็บให้สวยงามนะครับเห็นไหมครับ ด้านนอกนะครับ ก็คือหลังคันนะครับ เรียกว่าหลังคันนะครับ ก็เก็บให้สวยงามนะครับ ก็ฝากติดตามก็ด้วยนะครับ กับทีมงานของเราครับ เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ มีผลงานมากมายนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ มีวิดีโอให้ดูประมาณ100 กว่ารายการนะครับ ตอนนี้นะครับ ไปชมกันผลงานนะครับ ชมผลงานก่อนตัดสินใจจ้างนะครับโอเคนะครับ ก็ ฝากผลงานกับอีกหนึ่งผลงานครับบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาด 20 คูณ 40 ลึก 4 เมตรนะครับ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ เพจเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ